สวัสดีครับ จากเพจเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า 2 จังหวะนะครับผมยี่ห้อ POLO รุ่น PL411C นะครับผมตัวนี้ กำลังอยู่ที่ 1.4 กิโลวัตต์นะครับผมหรือว่าเทียบเท่า 3-4 แรงที่ขายตามท้องตลาดกันเลยนะครับผมโอเคตัวนี้ระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมเป็นระบบลูกลอยเกรดพิเศษโอเค ใช้งานได้ยาวๆนะครับผมตัดได้ทั้งวันตัวนี้ร้อนไม่ดับนะครับผมสตาร์ทติดง่ายมากๆด้วยครับเพราะว่าเขาเป็นระบบสตาร์ทแบบลานเบานะครับผมดึงเบาๆก็สตาร์ทติดแล้วนะครับผมไม่ต้องดึงแรงนะครับผมโอเค ในนี้ก็จะมีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับผมใบรับประกันจาก POLO ของที่อยู่ถูกต้องนะครับผม โอเค แล้วก็มีชุดสำหรับประกอบเครื่องโอเค แล้วก็กระป๋องผสมน้ำมันตัวนี้ใช้น้ำมันเบนซิน 9195 ผสมน้ำมัน 2T ในอัตราส่วน 25:1 นะครับผมโอเค ก็จะมี สายสะพาย การ์ดบางใบแล้วก็ใบตัดให้ครบชุดนะครับผมโอเค ตัวนี้ซื้อแล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมโอเค เราไปดูรีวิวการใช้สินค้างานจริงกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับผม วิธีสตาร์ทเครื่องนะครับผม ให้กดสวิตช์ลงนะครับผม โอเค แล้วก็ดันโช้คขึ้นนะครับผม แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับผม โอเค สตาร์ทง่ายนะครับผม ตัวนี้เสียงไม่ดังมากนะครับผม โอเค เสียงไม่ดังเลย ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้า แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ